คุณกำลังฟัง ajeerang พอดแคสต์ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
สวัสดีครับ พบกับ ajeerang พอดแคสต์วันนี้เป็น episode ที่สาม แล้วเรายังอยู่กับคุณสมบัติการเป็นพลเมืองนะครับ เริ่มต้นจากเทปแรกที่ผมทำพอดแคสต์เลยเนี่ยก็คือข้อที่หนึ่ง วันนี้คือข้อที่สามแล้ว ซึ่งข้อที่สามของคุณสมบัติการเป็นพลเมืองก็คือการเคารพความเสมอภาคครับผม ขอเริ่มต้นจากการยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าผมมีอาชีพอยู่สี่อาชีพ มีอาชีพหมอ มีอาชีพพนักงานบริษัทเอกชน มีอาชีพคนขับรถแท็กซี่ แล้วก็มีคนเก็บขยะ ถ้าคุณผู้ฟังลองเรียงอาชีพที่ผมพูดถึงสี่อาชีพนี้ตามลำดับความสำคัญ เราจะเรียงยังไงครับ ให้เวลานึกสักแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะผมสมมุติว่านึกกันเรียบร้อยแล้วในหัวนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเรียงแบบนี้ก็คือหมอก่อน แล้วก็ถัดลงมาข้างล่างเป็นพนักงานเอกชน ถัดลงมาก็จะเป็นคนขับรถแท็กซี่ แล้วล่างสุดเนี่ยก็มักจะเป็นคนเก็บขยะ คำถามคือใช่ใช่ไหมครับ เราดูเราดูลำดับขั้นจากอะไร เราดูลำดับขั้นจากความสำคัญในอาชีพของเขา ฐานะของเขา รายได้ ความเก่ง ความฉลาด หรืออะไรครับ ที่ทำให้เราเรียงคนจากบนลงล่าง ผมกำลังพูดถึงความเสมอภาคครับ ซึ่งความเสมอภาคเนี่ยมันคือหลักเบสิกเลยนะครับ สำหรับสังคมที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยว่าทุกคนเนี่ย ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรทุกคนเท่ากันโดยพื้นฐาน รวยจนอันนั้นอีกเรื่องนึงนะครับ มันเป็นสิ่งที่แต่ละคนมีโอกาสไขว่คว้ามาได้บนบนบนความเหลื่อมล้ำ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดโอกาสที่แตกต่างกัน ผมจะไม่พูดถึง แต่ว่าเมื่อเราเกิดมาในสังคมประชาธิปไตยทุกคนเท่ากันตั้งแต่เกิด เวลาเราไปเลือกตั้งอะครับ เราไม่เคยได้ยินว่าหมอจะเลือกได้ห้าสิบ ในขณะที่พนักงานเก็บขยะห้ามเลือก ไม่เคยมีเนาะ เพราะฉะนั้นทุกอาชีพนะครับ สามารถเลือกตัวแทนประชาชนได้เท่าๆกันครับ ในแต่ละครั้งที่มีการเลือกตั้ง อันนั้นคือสิ่งที่ทำให้เราเห็นอย่างชัดเจนครับว่า คนทุกคนเท่ากัน นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงในเรื่องของลักษณะร่างกาย ซึ่งบางทีเราก็มักจะสร้างความสูงต่ำผ่าน ผ่านอะไรแบบนี้เช่นสูง นะครับเตี้ย ดำขาวมันมีการแยกแยะความไม่เสมอภาคในหลายรูปแบบมากโดยเฉพาะสังคมไทยซึ่งเป็นสังคมที่ผมบอกได้เลยว่าชอบเหยียดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก dirty joke ต่างๆการเอาความบกพร่องทางร่างกายมาเล่นเป็นมุกตลก แล้วพวกเราก็ขำครับเราก็ดูแล้วเราก็ขำ นะฮะ ซึ่งจริงมันน่ามันน่าเศร้านะครับที่ที่ที่เราพยายามยัดเยียดความสูงต่ำแบบเนี้ยให้กับคนในหลายๆรูปแบบซึ่งจริงๆตรงเนี้ยมันเป็น ปัญหาหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยไปต่อไม่ได้ในการพัฒนาสังคมพลเมืองครับเพราะว่า เรามักจะตั้งแง่เรามักจะรังเกียจแล้วก็กดต่ำคนที่เรารู้สึกว่าต่ำกว่าเรา หลายครั้งก็มีคนมาดีเบตบอกว่า แล้วทำไมเราถึงต้องอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เช่นคนพิการผู้สูงอายุทำไมไม่มองเขาเท่ากันกับเรา การเท่ากันหรือความเสมอภาคไม่ได้แปลว่าทุกคนได้เท่ากันเป๊ะๆนะครับเป็นการที่ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึง สวัสดิการเข้าถึงการดูแลของรัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพก็เลยกลายเป็นลิฟต์คนพิการกลายเป็น slope ทางเดินทางเท้านะครับยิ่งถ้ารัฐไหนสามารถที่จะจัดหาอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคบนความแตกต่างของคนได้อย่างเท่าเทียมกันคือทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเดินถนนได้เหมือนกัน รถไม่ชนเหมือนกัน นะครับอันตรายเท่ากันหรือว่า safe เท่ากันหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับรัฐนั้นก็เป็นรัฐที่เรียกว่าใกล้เคียงกับคำว่าเป็นสังคมพลเมือง ย้อนกลับมาดูที่เมืองไทยนะครับ เราก็ยังเห็นทางเท้าที่มันชำรุด ไม่เอื้อประโยชน์ให้กับคนที่เป็นผู้พิการ เรายังเห็น การรับบริจาค ซึ่งอันนี้เป็นอันหนึ่งนะครับที่ที่ก็มีคนเคยคุยกันว่าจริงๆแล้วการบริจาคมันดีหรือเปล่า ต้องคำคำถามก็คือเราทำเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อความสงสาร เราทำเพื่ออยากให้เห็นเขาดีขึ้นจริงๆก็ทำได้นะครับ แต่ไอ้กลไกความสงสารไอ้ไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ย มันก็จะเป็นโอกาสให้คนที่เขาเรียกว่า ฉวยโอกาส เอาเปรียบ นะครับบนความสงสารของพวกเราเช่นหลอกบริจาคสร้างเรื่องสร้างสตอรี่ขึ้นมาเพื่อให้พวกเราเนี่ย บริจาค ซึ่งจริงในในระบบของรัฐที่มีการพัฒนา แล้วเขาไม่ต้องบริจาคนะครับรัฐสามารถที่จะดูแล คนที่ ขาดโอกาสได้อย่างดีไม่จำเป็นต้องถึงมือพวกเราแต่โอเคถ้าเราจะบริจาคไม่เป็นไรครับ เราคิดว่ามันเป็น สิ่งที่ทำแล้วดีไม่เป็นไรไม่มีปัญหาแต่ต้องระวังการบริจาคของเราก็จะต้องให้แน่ใจว่า เขาได้เอาไปใช้ประโยชน์จริงๆเขาสามารถยกระดับความเป็นอยู่ให้ดีได้จริงๆนะครับไม่ตกเป็นเหยื่อของคนอื่น ผมขอสรุปเรื่องความเสมอภาคอีกทีหนึ่ง ก็คือ จริงๆแล้วการแก้ปัญหาของประเทศไทยอะครับเรานี่แหละ ให้มองเห็นหมอ เห็น พนักงานบริษัทเอกชนเห็นคนขับแท็กซี่ แล้วก็เห็น คนเก็บขยะ เป็น แนวระนาบทุกคนเท่ากัน อย่าไปเอาสถานะทางสังคมสถานะทางเศรษฐกิจรูปร่าง มาเป็น ตัวในการตัดสินคนซึ่งยิ่งเรามีเยอะเท่าไหร่ เราจะ ไม่หลุดพ้นเรื่องของความเหลื่อมล้ำและการเอารัดเอาเปรียบนะครับการเข้าถึงหลายๆอย่าง ซึ่งนั่นไม่ดีเลย นะครับมันทำให้เราไปต่อไม่ได้ก็ฝากไว้นะครับเรื่องของความเสมอภาคอยากให้ สังคมนี้เป็นสังคมที่ทุกคนเคารพซึ่งกันและกันโดยเริ่มต้นจากมองกัน เท่าๆกันก่อนและผมเชื่อว่าเมื่อเราเท่ากันแล้วเนี่ยเราจะไปต่อได้ อย่างดีแล้วก็มีความสุขบนสังคม ในประเทศที่เรารักอย่างประเทศไทยนี่แหละครับ ขอบคุณที่ติดตาม ajeerang พอดแคสต์นะครับและนี่ก็คือความเสมอภาคครับ คุณสมบัติการเป็นพลเมืองข้อที่สามยังเหลืออีกสี่ข้อนะครับฝากติดตามด้วยว่าคืออะไรแต่วันนี้ ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ